แกหกสิบห้าบาท แกหกสิบห้าบาท มันไม่น้อยเลย ดูดิ แล้วดูแบบว่าทั้งหมูแดงหมูกรอบทั้งลูกชิ้นแกเนี่ยเห็นป่ะ พลิกอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรจ๊ะ หมูแดง
ว้าว
สวัสดีจ้า ขอต้อนรับสู่ channel เกี้ยแซ่บนะจ๊ะ
เกี้ยแซ่บ
วันนี้พี่เกียบอกได้เลยว่าวันนี้จะพามากิน สอง ร้านเด็ด ร้านแรกเนี่ยอยู่แถวแถวคู้บอน ซึ่งจริงๆแล้ว สอง ร้านเด็ด สอง ร้านเนี่ยมีคนบอกว่าให้พี่เกียมากินนานมากแล้ว แล้วก็ไม่ได้ไปกินสักทีหนึ่งร้านแรกนะ แฟนคลับเคยมาบอกเลยมาคอมเมนต์เลยบอกว่าพี่เกียจ๊ะถ้าแกเป็นสาวกคอลลาเจน แกเป็นคนปลื้มหมูกรอบ ร้านเนี่ยคือเด็ดมากแล้วร้านนี้อยู่ตรงคู้บอน อยู่ตรงข้ามคู้บอนซอยสี่หรือใกล้ๆคู้บอนซอยหนึ่งตรงนี้นี่เองเนี่ยอยู่ตรงข้ามคู้บอนซอยสี่เลย หาไม่ยากนะ แล้วก็เขาบอกว่าหมูกรอบดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดหมูกรอบดีมากแล้วเนี่ยจะบอกว่าฉันเป็นเจ้าชายแห่งคอลลาเจน ฉันก็ไม่ควรจะพลาด แล้วเหมือนจะมีก๋วยเตี๋ยวด้วย แล้วมีลูกชิ้นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาลอง แล้วเขาบอกว่าขายดีด้วยนะประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆหมูกรอบก็จะหมดแล้ว ต้องรีบมากินนะ ร้านนี้คือร้านสีวัดเชิญชิม อ่า ตอนแรกอ่ะไม่รู้จัก พอแฟนคลับบอกว่าต้องกินได้ ฉันจะมาร้านแรกอยู่คู้บอนนะ เดี๋ยวร้านสองไปนวมินทร์มาเริ่มที่ร้านแรกก่อน มากินกันว่าข้าวหมูกรอบนางจะเด็ดขนาดไหน สมคำร่ำลือไหมไปกินกันเลยดีกว่าไป
ว้าว
แกของในร้านเขาน่ากินมาก แล้วประเด็นคือคนในร้านเยอะมากจริง ไม่ให้เสียเวลา งั้นเราสั่งกันเลยดีกว่านะ แต่จะบอกว่าเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวมีทั้งข้าว เพราะฉะนั้นขอสั่งล็อตแรกก่อนเป็นออเดิร์ฟ เดี๋ยวเดี๋ยวมีเบิ้ลมีเบิ้ล เบิ้ลเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปต่ออีกร้านหนึ่งนะ เอานี้ก่อนข้าวหมูแดงรวมนะ ทั้งหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงนะ ใส่ไข่ด้วยอันนี้หกสิบบาทนะ แล้วก็เอาหมูกรอบใส่จานเปล่าๆสองขีด อันนี้ร้อยยี่สิบเพราะขีดละหกสิบบาท อ่า แล้วก็เอาเป็นบะหมี่มาบะหมี่แห้งจะได้แบบไม่อืดไง บะหมี่ต้มยำแห้งหมูกรอบหมูแดงแล้วลูกชิ้น อันนี้เป็นต้มยำนะหกสิบห้าบาทนี่นี่นี่โอเค งั้นเดี๋ยวสั่งเลยละกัน เอาแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดอยากจะสั่งอะไร เดี๋ยวกินเพิ่มอยู่แล้ว วันนี้จัดเต็มจ้า โอเค แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวรอนะว่าน่ากินขนาดไหน ฉันเชื่อเลยว่าต้องเลิศจริงๆ เลิศพูดเลยเลิศโอเค แค่นั้นแหละ
ว้าว
แกฉันจะบอกว่ามันอลังการมากแล้วคือด้วยปริมาณอ่ะมันไม่แพงเลยจริงๆแกดูก่อนอันนี้คือข้าวหมูแดงหมูกรอบกุนเชียงคือข้าวหมูแดงรวมใช่ป่ะแล้วใส่ไข่เขาเขียนว่าหกสิบบาทใช่ป่ะพึ่งใช่หกสิบบาทแกดูหกสิบบาทของเขานี่แกมันเยอะมาก แกมันเยอะจริงๆ คือฉันจะกินหมดไหมเนี่ย แต่ฉันสัญญาตั้งแต่ตอนต้นรายการแล้วว่าฉันน่ะจะมีการเบิ้ลเพราะว่าเขามีพวกก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นก๋วยเตี๋ยวต้มยำฉันจะต้องลองไง แต่ว่าตอนนี้เอาแบบธรรมดาก่อนนะ มานี้เนี่ยคือน้ำลายเอื้อกแกสาวกคอลลาเจนแบบฉันจะต้องปลื้มปริ่ม อันนี้หมูกรอบร้อยยี่สิบนะสองขีดสองขีด แกดูดินี่นี่นี่ อยากให้แกดูอีกทีนี่คืออะไรรู้ป่ะ คืออยากให้แกดูหนัง หนังกรอบมาก แกดูนี่ดูนี่นี่ close เข้ามา เลิศเนาะ เลิศมากแก เอาจริงๆ แล้วก็อันนี้เป็นบะหมี่แห้งสั่งมาก่อนเพราะว่าจะได้เส้นไม่อืด อันนี้เป็นบะหมี่แห้งต้มยำได้ใส่หมูแดงหมูกรอบแต่แล้วก็ลูกชิ้น แต่เขาจะมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำน้ำเดี๋ยวจะลองต้มยำน้ำเขาด้วย ยังไม่สั่ง เดี๋ยวค่อยสั่งหลังจากนี้ ดูบะหมี่ต้มยำแห้งก่อน มามา แกหกสิบห้าบาท แกหกสิบห้าบาท มันไม่น้อยเลย ดูดิ แล้วดูแบบว่าทั้งหมูแดงหมูกรอบทั้งลูกชิ้นแกเนี่ยเห็นป่ะ พลิกอีกฝั่งหนึ่งคืออะไรจ๊ะ หมูแดง แล้วก็มีบรรดาลูกชิ้น อุ้ยมีเกี๊ยวปลาด้วย เกี๊ยวปลาชอบ ไม่มีอะไรชอบเป็นการส่วนตัวนี่มีเกี๊ยวปลาด้วย มาเริ่มกันที่ข้าวหมูแดงก่อนดีไหมดีไหมแกถูกมากอ่ะ คือถูกจนตกใจอ่ะ มันเยอะมากจริงๆ เอาจริงๆสั่งเยอะขนาดนี้กินหมดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ฉันมียายพึ่ง ฉันมีตาตั้ม ฉันจะสั่งเท่าไหร่ก็ได้ เอาจริงๆ มา แล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบมากคืออะไร ปกติเวลาไปกินข้าวหมูแดงอ่ะ ก็คือมันจะมีพวกพริกน้ำส้มใช่ป่ะกับพวกซีอิ๊วดำอย่างเดียวใช่ป่ะ แต่ที่ปลื้มปริ่มคือร้านนี้มีพริกขี้หนูแห้งทอด นี่นี่นี่ ชอบกินพริกขี้หนูแห้งทอดกับข้าวหมูแดงมาก เพราะมันตัดเลี่ยนได้ดีพอสมควรเลย เอามาสองอันพอ แต่กินทั้งเม็ดไม่ได้นะมันเผ็ด ต้องหั่นชิมที่น้ำก่อน น้ำข้าวหมูแดงรสชาติเป็นยังไง ขอชิมก่อนนะว่าเค็มหวานเค็มข้นครบรสยังไงบ้าง ลองดูลองดู รสจัดจ้าน น้ำเขาว่ามีความเค็มหวานเลยชัดเจนมากเค็มและหวานเข้มข้นและที่ดีคือมันมีความข้นของถั่วเหมือนเขาใส่ถั่วลิสงด้วยเคี้ยวมันจะมี texture ถั่วอยู่นิดนึงถ้าคนชอบแบบแนวมี texture นิดนึงนะฉันว่าน่าจะปลื้มแต่ถ้าคนไม่ชอบกินถั่วอาจจะไม่ชอบหรือคนแพ้ถั่วกินไม่ได้นะอ่ะชิมข้าวหมูกรอบเลยแล้วกันนะ ฉ่ำว้าวมากข้างในนุ่มคอลลาเจนทะลักกลืนลงไปแล้วเนี่ยรู้สึกมีความสุขหนังหมูกรอบมากจริงๆคือดีจริงๆอันเนี้ยเฮ้ย พอราดน้ำส้มลงไปนิดนึงนะความเค็มหวานตอนแรกนะมันทำให้นัวขึ้นมันมีสามรสแล้วพอใส่พริกเคี้ยวมีความเผ็ดเข้ามาอีกครบรสขออีกคำได้ไหมได้สิคือฉันกินคนเดียวฉันจะกินกี่คำก็ได้ไงมา เห็นไหมเวลากินต้องมีผักด้วยมีพริกด้วยเพิ่มการเผาผลาญกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนอันนี้เป็นหมูแดงแล้วกินผักเพิ่มกากใยตายละกินของที่มีประโยชน์ดีจังเลยอะมาสักคำนะ อืมหมูแดงดีมากคือตอนแรกคิดว่าจะแห้งๆมันมีความนุ่มมีความหนึบเฮ้ยหมูแดงอร่อยเลยแก งั้นขอไข่คำได้ไหมได้ ว้าว ดีร้านนี้ดีเฮ้ยควรจะต้องมาอันนี้คือแฟนคลับบอกมาขอบคุณนะจ๊ะ ไข่มีความเด้งเด้งของไข่ขาวนวลหนึบนัวของไข่แดงเป็นอย่างมาตุมเบาๆอ่อนๆกุนเชียงไหมลืมยังไม่ได้กินกุนเชียง เฮ้ยร้านเนี้ยทั้งกุนเชียงทั้งหมูกรอบทั้งหมูแดงดีหมดเลยปกติแล้วเวลาไปกินข้าวหมูแดงเราจะรู้สึกว่าเออร้านนี้หมูกรอบดีร้านนี้หมูแดงดีร้านนี้กุนเชียงดีมันจะไม่ได้ดีทุกอย่างแต่ร้านนี้ฉันชอบหมดเลยร้านนี้ถ้าเกิดคนชอบกินข้าวหมูแดงอ่ะแกต้องมาข้าวหมูกรอบแกก็ต้องมาคือมันดีดีทุกอย่างเลยขออีกคำได้ไหมอ่ะได้ไหมพึ่งได้พึ่งมาให้ฉันก็จะกินขอหมูกรอบอีกคำหนึ่งนะ ดีอ่ะ แก ในเมื่อมันอร่อยขนาดเนี้ยฉันต้องลองปกติแล้วฉันจะไม่เคยกินคำเดียวชิ้นเดียวเพราะว่ามันมาเดี่ยวๆเดี๋ยวมันเหงามันเหงามันต้องมาเป็นคู่มันจะได้มีเพื่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเข้าปากพี่เกี้ยควรจะต้องมาเป็นคู่ขออีกสักคำมา เบาๆ แกมันคือดีมาก มันคือฉ่ำคอลลาเจนแตกโพละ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 ตัว texture ตัวหนังกรอบกรุบกรับ เนื้อนุ่มหนึบหนับ มาลองที่บะหมี่ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ไปกินก๋วยเตี๋ยว เพราะว่าเรากินแบบของที่มีคอลลาเจนเรามีไขมันแล้ว เดี๋ยวเราไปกินแบบล้างปากด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะนะ ขอก๋วยเตี๋ยวต้มยำแบบแห้งก่อน เดี๋ยวเราสั่งแบบน้ำนะ มาที่ก๋วยเตี๋ยวกัน แกมันอลังการมากจริง งั้นคลุกก่อนนะ คลุกเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกินทีเดียวเลยนะ แกต้มยำติดหวานนิดนึง แต่ปรุงมาดีมาก เส้นโคตรอร่อย เส้นอร่อยมาก มันมีความหนึบความ al dente ที่ฉันชอบเลย ดีจริง ขอลองที่เกี๊ยวปลาเกี๊ยวปลากับลูกชิ้นแคะลูกชิ้นแคะ เกี๊ยวปลาถือว่าโอเค แต่ยังเฉยๆ แต่เส้นกับเครื่องปรุงต้มยำคือดีมาก มาลองที่ลูกชิ้นแคะลูกชิ้นแคะ อืม ลูกชิ้นแคะดี ชอบอยู่ แต่เกี๊ยวปลาเฉยๆ เดี๋ยวขอตัวโจ้ก่อน แล้วเดี๋ยวจะได้สั่งแบบก๋วยเตี๋ยวน้ำต้มยำนะ แล้วก็จะได้แบบสั่งลูกชิ้นลวกด้วย เขาบอกว่าจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดอยู่เด็ดอยู่ ขอตัวกินก่อนนะ แล้วเดี๋ยวรอดูว่าฉันจะสั่งอะไรมาเพิ่มบ้างนะ แก ไม่แพ้กับเมื่อกี้เลย ตอนแรกคิดว่าอันนั้นเป็นออเดิร์ฟอันนี้จะมากินจริงจังไม่ใช่ ถ้าให้เปรียบเทียบ อันนั้นเป็นออเดิร์ฟอันนี้ก็แค่ snack เรายังต้องไปอีกร้านหนึ่งแกแกอ่ะมาดูก่อนอันนี้คือเส้นเล็กน้ำต้มยำเยอะอยู่ใส่ไข่อันนี้หกสิบบาท ว้าว มาเป็นชามโอ่งเลยแก แกดูฉันถือนี่เป็นชามโอ่งจริงๆ เออ อันนี้เป็นลูกชิ้นรวมลูกจิ้มลูกชิ้นรวมลูกจิ้ม แล้วพี่เห็นเมื่อกี้คืออะไร คือพอวางปุ๊บอะกลิ่นน้ำจิ้มซีฟู้ดอะตีจมูกป้าป้าแบบแซ่บเปรี้ยว แล้วก็ท่าทางจะดีอ่ะ ว้าว เดี๋ยวมาชิมที่ก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวจะอืด เดี๋ยวจะอืด ขอชิมน้ำซุปก่อน จะบอกว่ามีความติดหวานเบาๆ แล้วก็มีความเปรี้ยว คือจริงๆ ครบรส แต่ถ้าเกิดคนกินเผ็ดนะ ฉันแนะนำว่าให้เติมพริก ซึ่งฉันอยากเติมพริก ขอเติมพริกสักนิดนึงนะ แล้วจบเลย จริงๆคนกินเผ็ดนะเติมพริกอย่างเดียวจบของหมูแดงหมูแดง เฮ้ยร้านนี้อร่อยราคาไม่แพงทุกอย่างคือดีแล้วต่อด้วยไข่ครึ่งลูกนะแล้วเดี๋ยวมาชิมน้ำจิ้มซีฟู้ดจะได้ไปร้านถัดไปกันนะ อันนี้ก็คือขออีกครึ่งใบลูกหนึ่งพอดีวันหนึ่งกินได้ลูกหนึ่งจ้า มาชิมกันที่ลูกชิ้นลวกจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันมา น้ำจิ้มซีฟู้ดอะไม่ได้เผ็ดเวอร์แต่จัดจ้านมีความเปรี้ยวเค็มหวานครบรสแล้วเป็นว่าทั้งออเดิร์ฟของฉันทั้ง snack รอบนี้ครบหมดแล้วเดี๋ยวจะไปร้านถัดไปขอตัวกินก่อนบอกราคาหมดแล้วนะแต่ร้านเนี้ยสี่วัดเชิญชิมแกคือดีถ้าคนชอบกินแนวแบบว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำแห้งนะเส้นบะหมี่อร่อยข้าวหมูแดงนะทั้งกุนเชียงทั้งหมูแดงทั้งหมูกรอบเลิศเลิศจริงๆเฮ้ยควรมาเราให้เยอะเยอะทุกจานเยอะมากจริงขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านถัดไปไป แวบมาที่ร้านที่สองที่ตั้งใจมาแล้วเขาบอกเป็นร้านเด็ดร้านนี้ชื่อร้านว่าดีเดียเย็นตาโฟเว้ยซึ่งจริงๆร้านสีวัดเปิดแกเขามีเย็นตาโฟนะแต่ฉันไม่กินไงเดี๋ยวมันซ้ำเพราะเราจะมากินเย็นตาโฟอยู่แล้วใช่ป่ะร้านนู้นเราก็เลยเน้นไปที่พวกก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับข้าวหมูกรอบหมูแดงแต่ร้านนี้เขาบอกว่ามีความเด็ดมากแล้วจะบอกว่าแม่งลับว่ะเพราะอะไรรู้ป่ะคือเข้ามาในซอยนวมินทร์เจ็ดสิบสี่นะคืออยู่ในหมู่บ้านแถวๆหมู่บ้านปัฐวิกรณ์ซึ่งถ้าเกิดไม่รู้ทางอ่ะมายังไงวะคือถ้าไม่เกิดมา Google Map อ่ะแล้วชื่อซอยเขานะคือนวมินทร์เจ็ดสิบสี่แยกสามขีดแปดขีดสิบสองหายากมากแต่ร้านอยู่ตรงนี้แล้วก็เมื่อกี้ให้เยพึ่งลงไปก่อนก็คืออย่าเพิ่งไปเอาคิวก่อนรู้สึกว่าคิวจะประมาณยี่สิบกว่าละซึ่งไม่รู้จะได้กินตอนกี่โมงเดี๋ยวไปเลยแล้วกันตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงยี่สิบ เดี๋ยวได้กินกี่โมงก็เมื่อนั้นอันนี้เขาบอกเป็นร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งเหมือนกันก็คือดีดีเย็นตาโฟของเด็ดแห่งย่านนวมินทร์ปะ นี่นี่ร้านเล็กๆเป็นทาวน์เฮาส์แล้วคนมากินเยอะมากงั้นเข้าไปเลยดีกว่าร้านดีเดียนะไป ครับ
หนูเป็นแฟนคลับพี่อยู่นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ มาช่วยรีวิวให้หนู <laughs> ตื่นเต้นนะเนี่ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมาก
ตกใจครับตั้งใจมาตั้งใจมา จริงเหรอแล้วรู้ได้ไงเป็นพี่เพิ่งบอกเหรอหรือว่าไงอ่ะเข้ามาในร้านแล้วน้องอะไรนะครับน้องเดีย
ขอบคุณมากขอบคุณมาก เดียค่ะ
น้องเดียก็เป็นชื่อหนึ่งในเจ้าของร้านซึ่งเดี๋ยวมานั่งดูกันว่าเราจะได้กินเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวสั่งแห้งชามน้ำชามแล้วก็ต้มยำหม้อไฟใช่ป่ะฮะเป็นต้มยำใช่ไหมครับ
ใช่หม้อไฟโฟยำ
อ่าหม้อไฟโฟยำเดี๋ยวดูว่าเด็ดขนาดไหน
เกียร์จัดโปรอยู่ที่เก้าสิบบาท
นั่งนั่งกินในแถวนี้ได้ใช่ไหมครับ
เอ่อพี่เดี๋ยวพี่แก้นั่งทานบ้านนี้นะคะเดี๋ยว
อ๋อนั่งทานในบ้านนี้ได้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวถ้ามีโต๊ะว่างแล้วเดี๋ยวนั่งได้เลยนะ
ได้ครับรอคิวไปก่อนนะเพราะคิวเยอะมากจริงๆโอเคเดี๋ยวรอก่อนนะจ๊ะ แกแกวันนี้ที่ไปทั้งสองร้านนะฉันไม่อยากบอกเลยว่าถือว่าโคตรคุ้มโคตรคุ้มแบบตกใจอ่ะร้านแรกสีวัดก็เยอะมากร้านนี้ดีเดียก็เยอะมากแกไอ้พวกก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเริ่มต้นที่สี่สิบบาทแต่พี่เกียร์สั่งแบบพิเศษคือห้าสิบบาทที่เห็นนี่คือห้าสิบบาทเราให้ดูแล้วแกดูหม้อไฟตัวนี้หม้อไฟคือเก้าสิบบาทเดี๋ยวมาดูทีละอย่างว่ามีอะไรหน้าตาเป็นไงบ้างเริ่มที่ก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก่อนมาเย็นตาโฟเส้นใหญ่น้ำอ่ะอ่ะอ่ะนี่นี่นี่อันนี้ห้าสิบบาท แกนี่เครื่องแน่นมากดูดิ ดูดีเลย คืออันเนี้ยหลายๆคนอาจจะรู้จักฉันน่ะรู้จักมาสักพักแล้วแต่ไม่เคยมาแล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบอยู่ในซอยลึกลับขนาดนี้แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีคนมากินเยอะขนาดนี้ฉันเลยรู้สึกว่าเออมันเป็นร้านลับสำหรับฉันเหมือนกันเพราะว่าเขามาในซอยลึกลับมากจริงๆมาที่บะหมี่แห้งโฟนะนะเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือจะเป็นแบบแห้งนะเครื่องเยอะเหมือนกันห้าสิบบาทนี่ เส้นก็ไม่น้อยเนี่ยเห็นป่ะเส้นเยอะมากเครื่องแน่นมากแกคือแบบห้าสิบบาทถือว่าคุ้มนะคือทั้งแมงกะพรุนก็มีนะแกปลาหมึกลูกชิ้นลูกชิ้นปลาบักเอกมากดูดิขาวน่ากินเด้งๆเลยอ่ะเออเออเอออันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำเป็นเส้นเล็กเส้นเล็กแห้งเส้นเล็กแห้งก็น่ากินอันนี้ก็น่ากิน เดี๋ยวดูเส้นดิดูเส้นดิก็โอเคอยู่นะเส้นท่าทางจะลวกดีด้วยเห็นปะเส้นลวกท่าทางจะหนึบหนึบกรึบกรึบเลยแล้วเป็นต้มยำมีพริกมีอะไรอยู่ข้างในมาที่สุดเด็ดสุดเด็ดของฉันคืออะไรคือต้มยำหม้อไฟเย็นตาโฟอันเนี้ยเก้าสิบบาทย้ำอีกทีนะเก้าสิบบาทอีกทีไหมเก้าสิบบาทแกมันเยอะมากอ่ะจะกินหมดไหมอ่ะมาดูนี่มาดูนี่เดี๋ยวควักให้ดู นี่จะดูดิเนี่ยนี่คืออะไร อุ้ยหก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 เลยนี่ดูดิตักลงไปเจอแต่เครื่องเนี่ย เนี่ยควักมามีแต่เครื่องเห็นป่ะผักอยู่ข้างล่างแต่แบบข้างบนนี้คือเครื่องเยอะมากเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเนี่ยดูตรงนี้ดูตรงนี้ แล้วอย่างที่บอกคือถ้าเกิดใครกินเผ็ดบอกเขาเลยเอาเผ็ดเผ็ดจัดปรับสุดเลยซึ่งถ้าเกิดใครไม่กินเผ็ดบอกเขาเผ็ดกลางเผ็ดน้อยได้นะอันนี้พี่เกียร์บอกเขาเอาเผ็ดกลางๆเรามาเริ่มชิมที่ที่น้ำซุปก่อนนะเอาตัวหม้อไฟอ้อแล้วเขาบอกเขาแถมเกี๊ยวด้วยนะปกติก็คือหม้อไฟหนึ่งหม้อแถมเกี๊ยวหนึ่งจานถ้าเกิดว่าจะเอาเพิ่มก็จ่ายตังค์แค่นั้นเองขอชิมเกี๊ยวก่อนก็ได้ อืมทอดเกี๊ยวดีอยู่ไม่อมน้ำมันชิมน้ำซุปน้ำซุปอันนี้แบบเผ็ดกลางนะ อืมถือว่าเผ็ดอยู่นะแต่พี่เกียยังเผ็ดได้อีกแต่สำหรับเผ็ดกลางนี่คือถือรสจัดจ้านแล้วแล้วก็ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอันนี้เป็นเย็นตาโฟที่แบบต้มยำแล้วที่ไม่ต้องปรุงปรุงเพิ่มเลยแมงกะพรุนแมงกะพรุน อืมได้ยินเสียงไหม กรอบมากแมงกะพรุนกรุบกรุบกรุบกรอบมาก ขอลองปลาหมึกกรอบปลาหมึกกรอบ อืมของดีหมดเลยอ่ะอยู่ในซอกในซอยที่แบบว่า เรียกว่าเกือบเกือบลับหากินก็ถ้าไม่รู้จักไม่น่าจะหากินเจอเฮ้ยแต่อร่อยว่ะ อืมวันนี้ชอบหมดเลยสองร้านร้านนี้ก็ดีเย็นตาโฟเด็ดมาก อืม ไม่ใช่ว่าราคาไม่แพงแล้วจะใช้ของไม่ดีนะแกลูกชิ้นอร่อยหมดเลยจริงๆมาลองที่เย็นตาโฟเส้นใหญ่ไหมเย็นตาโฟเส้นใหญ่กันมามา เกี๊ยวปลาฉันถือว่าฉันชอบนะเกี๊ยวปลาคือดีเลยเส้นใหญ่นิ่มนัวไม่เละถือว่าดี มาที่นี่เลยบะหมี่โฟแห้งยำมามากินกัน ลูกชิ้นจุ้งลูกชิ้นจุ้ง อืมลูกชิ้นกุ้งคือดีดีเลยเส้นเส้นรู้อยากสั่งลูกชิ้นกุ้งกลับบ้านเลยอ่ะอร่อย ถ้าเป็นตัวก๋วยเตี๋ยวจะไม่ได้จัดจ้านมากแต่เส้นลวกดีบะหมี่ไข่คือแบบอย่างดีเลยอะคือหอมกลิ่นไข่แล้วก็แบบหนุบหนุบกรุบกรุบอยู่คอยคำได้ไหมได้ซี่ใส่เครื่องเยอะๆเลยนะได้ จะเข้าปากหมดยังไงวะเนี่ยแต่เพื่อพวกแกฉันจะต้องทำให้ดูและฉันจะต้องกินให้ดูมา ชอบเนาะเย็นตาโฟอร่อยเลยเครื่องเยอะมากมาที่ก๋วยเตี๋ยวหมูดีไหมเขามีเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูแบบเครื่องในหมูกับหมูสับต้มยำเดี๋ยวเรามาชิมกันไป เธอเส้นมันดูแบบเด้งมากอะแล้วดูแบบจากการลวกเส้นอะคือมันดูใสๆกรุบกรับกรุบกรับมากอะชิมเลยแล้วกันนะ ไม่ติดหวานแต่ลวกเส้นดีมากใครชอบเผ็ดต้องเติมขึ้นนิดนึงแต่จะบอกว่ามาชิมที่หมูสับกันเลยดีกว่า <laughs> เห็นหมูสับแล้วทนไม่ค่อยได้กับพวกเครื่องในมา หมูสับอร่อยอ่ะไม่เหลือให้พึ่งได้ไหม พึ่งทำตาโตใส่ฉันว่า <laughs> มามาชิมเครื่องในเครื่องใน เอาตับก่อนนะตับตับตับ ตับนุ่มมากลวกดีมากแล้วไม่มีคาวเลือดไม่มีความเลือดเลยนุ่มและอร่อยเลยจริงๆลูกชิ้นก็เลิศเครื่องในก็ดีมาต่อกันที่ไส้อ่อน ไส้อ่อนทำได้ดีมากนุ่มไม่เหนียวเคี้ยวเพลินชอบงั้นเป็นว่าเฮ้ยร้านดีกับเดียถ้าเกิดใครอยากกินนะก็มาได้แต่ว่าร้านเขาจะอยู่ทุกวันจันทร์นะแล้วก็ร้านเปิดประมาณสิบโมงเว้ยแกแต่เมื่อกี้ถามน้องเดียเขาบอกว่าถ้าเกิดจะมาต้องมาตั้งแต่แบบเก้าโมงนะถ้าเกิดอยากได้คิวแรกๆแบบกินเลยไม่ต้องรอคิวนานอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มายืนรอหนึ่งชั่วโมงมาเอาบัตรคิวแล้วรอร้านเปิดสิบโมงแต่วันจันทร์แกมาได้ไหมมาได้เพื่อมาเอาคิวของวันอังคารก็ได้นะถ้าเกิดแกอยากจะกินขนาดนั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันขอตัวกินก่อนนะร้านนี้ถือว่าดีถ้าชอบเย็นตาโฟต้องมาก๋วยเตี๋ยวเครื่องในก็เลิศอยู่ขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปปิดจบ vlog เลยแล้วกันวันนี้สองร้านอิ่มเอมเปรมใจอร่อยหมดเลยทั้งสองร้านคุ้มมากทั้งสองร้านจานใหญ่มากทั้งสองร้านคือดีเลยลูกชิ้นดีมากหมูกรอบดีมากตอนเช้าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอยากกินแล้วขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปปิดรายการกันข้างนอกอีกทีนึงแล้วกันกินก่อนนะจ๊ะ เป็นยังไงบ้างแกชอบไหมแกชอบไม่ชอบฉันไม่สนใจฉันชอบของฉันคนเดียวก็พอ <laughs> ก็เป็นว่าวันนี้คือสนุกสนานนะแค่สองร้านแต่ว่าเป็นสองร้านที่โคตรเด็ดคือเป็นร้านเด็ดที่อยู่ตั้งแต่แบบคูบอนมายันแบบว่าเส้นอะไรนะนวมินทร์เลยแกแล้วก็สองร้านเนี้ยร้านหนึ่งเนี่ยสี่วัดก็ถือว่าเป็นร้านดังอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นร้านไม่ลับนะแต่ร้านดีเดียเนี่ยสำหรับฉันฉันถือว่าเป็นร้านลับเพราะว่าฉันรู้สึกว่าเออไม่น่าจะมาถูกอะถ้าเกิดแบบไม่รู้จักแถวๆนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า happy แล้วก็อร่อยทั้งสองร้านแล้วก็ให้เยอะเยอะมากเยอะแบบเยอะอิ่มจุกเนี่ยกินร้านดีเดียเย็นตาโฟเนี่ยคือเมื่อกี้ที่เห็นอะทั้งหมดสามจานก๋วยเตี๋ยวใช่ป่ะแล้วก็หม้อไฟทั้งหมดส สามร้อยแปดสิบ แล้ว สามร้อยแปดสิบ ที่รวมละรวมฉันซื้อกลับบ้านฝากแม่ด้วยคือลูกชิ้นกุ้งกับเกี๊ยวปลาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยเห็นป่ะเอาไว้เป็นลวกจิ้มเอาเป็นว่าไปจบเลยรายการเลยละกันถ้าเกิดใครอยากจะมาลองทั้งสองร้านนะมาลองได้พี่เกียร์รับประกันว่าเฮ้ยอร่อยจริงๆทั้งสองร้านแล้วก็คุ้มพูดเลยพูดเลยจริงๆนะถ้าเกิดใครชอบ vlog นี้ของพี่เกียร์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เกียร์ด้วยที่สำคัญนะจ๊ะอย่าลืมกด subscribe แล้วกดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ฉันแล้วเจอกันใหม่ vlog หน้ารับรองว่าจะมีร้านเด็ดๆมาให้ดูกันสนุกสนานเหมือนเดิมกับ vlog นี้นะกับคู้บอนนวมินทร์ร้านลับ vs ร้านไม่ลับงั้นจบเลยแล้วกันไปกันเลยดีกว่าเพราะอิ่มมากแล้วเราต้องรีบกลับเพราะเดี๋ยวลูกชิ้นเสียไงเอาไปให้แม่กินนางรออยู่แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้านะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
สิบห้าบาทจ้ะ
เอาให้ถุงหนึ่งครับ
เอาข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวไรซ์เบอร์รี่คะ
เอาไรซ์เบอร์รี่จะได้ดีต่อสุขภาพ <laughs> คิดเอาเองอีกแล้วนี่ครับ
ได้ทานหรือยังคะก๋วยเตี๋ยว
ทานครับอร่อยอร่อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ซื้อขนมไม่มีอะไรตั้มอยากกินเพราะเห็นตั้มพูดตอนอยู่ในร้านว่าอยากกินนางเล็ดก็เลยซื้อให้แต่ขอชิมนิดนึงนะแหมไม่ได้แถมนานแอบแถมนะรอบเนี้ย
เห็นนานๆซื้อขนมทีกันเดี๋ยวนี้
เออช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินหนมช่วงนี้แบบว่ารักษาสุขภาพจะไม่กินของทอดๆอะไรอย่างนี้แต่ว่าตั้มอยากกินไงเห็นพูดบ่นอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวก็เลยเอออ่ะอ่ะฉันซื้อให้ก็ได้แต่ฉันขอดอกเบี้ยนิดนึง <laughs> งั้นไปก่อนแล้วไม่ต้องแอบถ่ายกินให้ดูก็ได้ ไปแล้วไปแล้ว